ไฟอ่อนๆนะคะเราผัดพริกแกงหอมๆก่อน น้ำพริกแกงส่งกลิ่นหอมดีแล้วใส่ขนุนที่เราโขลกไว้นี่ลงค่ะ เพิ่มน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ แบบนี้จะทำให้พริกแกงซึมเข้าเนื้อขนุนได้ดีค่ะ เสร็จแล้วปรุงเครื่องเลยค่ะจะมีรสดีชูรสแค่นี้ละค่ะ ทานชูรสใส่ชูรสเลยนะคะ ใส่เกลือป่น เดี๋ยวชิมรสชาติดูก่อนอย่าเพิ่งเค็มมากนะคะ เพิ่มน้ำ เพิ่มน้ำลงไปนิดแล้วปิดฝาไว้ค่ะ ปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้ค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ครอบไว้แบบนี้สักครู่เนื้อขนุนเราจะนิ่มอร่อยค่ะ ใส่มะเขือเทศ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ครอบฝาอีกแป๊บนึง ใส่มะเขือเทศแล้วปิดฝาไว้สักครู่ค่ะ ให้มะเขือเทศเราสุกหน่อยเนาะ ชิมรสดูนะคะจังหวะนี้ชิมรสชาติดูค่ะ เติมเกลือนิด รสชาติถูกใจแล้วนะใส่ใบมะกรูดค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยกระเทียมเจียวหน่อยนึงค่ะ พริกที่เราทอดไว้นะคะ ผักชีต้นหอมอีกหน่อยค่ะ โรยหน้าด้วยใบหอมผักชีนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ เมนูตำขนุนอาหารภาคเหนือ